สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ
เขาอยู่ฝั่งนี้ไอ้อยู่ฝั่งนั้นมันจะเบิ่งงามกว่านี้
ฮะ นี่แหละ ก็พาน้องนางสาบนา มาเดินสกายวอล์กตอนกลางคืนณสวนเบญจกิตินะครับผม บรรยากาศสวยงามมาก เป็นยังไงสวยงามปะ
สวยงามค่ะ เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมพี่ ไม่เหนื่อยเลย
ได้เห็น สะพานอย่างนี้ก็
ได้เห็นอากาศแล้วบรรยากาศสถานที่เที่ยวแบบนี้ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
หายเหนื่อย หายเหนื่อยเลยใช่ไหม
หายเหนื่อย เขาบอกว่าน้องนางเหนื่อยไหม
ดูบรรยากาศโอ้โห
ไม่เหนื่อยเลยดูดิ
สวยมาก
จะให้เหนื่อยได้ไง สวยขนาดนี้ สวยหรู
ดูด้านนี้ครับ
อยู่บ้านเฮาบ่มีเด้
บ้านเฮาบ่มีดอก
บ่เมื่อยดอก
มีแต่ป่าแต่ดง
ปลาพุ่นแหละบ้านน้องนางมี
ว้าวทุกคนครับโอ้โห
แต่ธรรมชาติ
มุมตึก สวยมาก
ฉันต้องให้เขาส่งมาแคปที่เขาเขียน มาให้ฉันกับเป็น
เป็นสะพานสกายวอล์กที่ยาว
ที่ยาวที่สุด
คดเคี้ยวเลี้ยวงอ ลงไปนู่นก็มี
ใช่รถโคตรเลี้ยวเลี้ยวงอจริงๆนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงอะไรทำไม
ก็คือหลงเลยนะถ้ามาคนเดียวเนี่ย
หลง หลงเลยถ้าน้องนางมาคนเดียวหลงเลย
ถ้าปล่อยไว้ตรงนี้นี่ไปถูกไหมนี่
ไม่ถูกแล้ว
กลับบ้านถืออยู่บ่
บ่หูแล้ว
บ่หูทางเมื่อเด้
ก็อย่าปล่อยกันติล่ะ <laughs> อย่าปล่อยน้องนางเด้อ น้องนางก็ย่านได
บ่ปล่อยดอกก็สิพามาเที่ยวนี่แหละ
โอเคขอบคุณค่ะ
บรรยากาศของคนบรรยากาศของเมืองกรุง
เมืองกรุ
เทพเนาะกับ
งเทพ
ที่บรรยากาศตรงนี้ก็คือ
มี FC ถามน้องนางนะว่าน้องนางระหว่างกรุงเทพกับเชียงรายน้องนางชอบบรรยากาศอะไรคะ
ว่า
คือน้องนางก็จะตอบในคลิปพี่เขาแล้วกันนะคะบางทีก็FC น้องนางหรือว่า FC พี่จะได้รู้ด้วยเนาะคือ ชอบคนละแบบค่ะทุกคน ชอบคนละแบบ
สวยคนละแบบ
ชอบคนละอย่าง สวยคนละอย่าง
เป็นยังไงสวยคนละอย่าง
คืออยู่ คืออยู่จังหวัดเชียงรายหรืออยู่ที่เชียงรายเนาะก็เป็นบรรยากาศแบบว่าบนดอย บนเขาภูเขาแล้วก็ มีสกายวอล์กแล้วก็มี ริมน้ำเนาะแล้วก็มี แม่เขื่อนแม่สวยเนี้ยมันก็สวยไปอีกแบบเนาะ อันนี้น้องนางก็ชอบเชียงรายใช่
เชียงรายก็มีที่เที่ยวหลายที่
มีที่เที่ยวเยอะค่ะที่เชียงรายยอมรับว่าเยอะจริงๆแล้วก็
ดอยตุง
ผู้คน
ใช่ไหม
ใช่ มี
มี
ดอยชะโง้ด้วย
แล้วก็
วันหลังเนาะ มีโอกาสน้องนางก็จะไปถ่ายคลิปให้ FC
หลายๆ ดอยเนี่ยสวยมาก
ดู ไปทางเหนือเลย
ทางเหนือก็คือทางสวยธรรมชาติ
ใช่ อันนั้นก็จะสวยธรรมชาติ แล้วก็สวยแบบอากาศบรรยากาศก็ดีเนาะ อากาศจะหนาวยาม แนะนำเนาะ แนะนำแบบว่าถ้าจะไปเที่ยวที่เชียงรายก็ต้องไปตอนอากาศหนาวหรือว่า
ไม่ต้องแนะนำหรอก คนไทยเขารู้ดี
อ้าว ทางฝั่งลาวเรา
โอ้
อันนี้ก็ทางฝั่งลาวค่ะ
ฝั่งลาวต้องเว้าลาวเด้
อ๋อ เว้าไทยก็ได้
เว้าลาว เอาลองเว้าลาวเบิ่ง
เว้าลาว
จักคลิปนะ ขอเว้าลาว เชิญชวนคนลาวบ้าน เอาสำเนียงเจ้า สำเนียงเจ้า บ้านเจ้า
ขอเชิญอันทางบ้านเฮาเนาะ อยู่ฝั่งลาว ถ้าแบบจะมาเที่ยว
เว้าภาษาเจ้าน่ะแหม
อ้าว อีกละ
เจ้าเว้าไทยเนาะ เออ เขาสิว่า เดี๋ยวเขามีคนมาว่าขายชาติเด้
โอ้
มีเด้
มี มี
เออ
พูดอยู่
เอา เจ้าลอง
เดี๋ยวค่อยเฮ็ดดีๆ ก่อนเด้อซั้นเด้อ เพราะว่าเว้าลาวปนไทยเด้
<coughs> เว้าภาษาบ้านเจ้า เอ้า
อันนี้ก็นาง
อยู่แขวงใดนะ ลืมแล้ว แขวงไหนเกาะ
แขวงไซสมบูรณ์
เออ ลองเว้าแขวงไซสมบูรณ์ ภาษาทางพุ้นนะ
บ่ฮู้เว้าอ้าย น้องเว้าแต่ภาษาอันบ้านน้องเด้
บ้านน้องเป็นภาษาผู้ไทยบ่หรือจั่งใด
เขาเรียกคน อีหยังเกาะ ทาง
สิฮู้นำ
ทางเวียงจันทน์นะ คนแขวงเวียงจันทน์
อ๋อ เว้าเด้ เว้าเนอๆ บ่
เว้า
ลองเว้าเบิ่ง ลองเว้าเบิ่ง อยากฟัง อยากฟังอ่ะ
เอา อยากฟัง
เผื่อ FC เขาอยากฟังคือกัน เพราะเขาว่าภาษาลาวก็เพราะ ไม่ใช่เฉพาะภาษาอื่น ภาษาลาวเขาก็พูดเนอเหมือนกัน พูดเพราะ แล้วแต่ภาษา แล้วแต่แขวง แล้วแต่เขตเนาะ
อันนี้ก็นางก็ฝากเนาะ อันทางญาติๆ หรือว่าทางฝั่งลาวเฮา
เว้าแหม เว้า
เอาก็เว้าลาวแล้วเด้
เว้าลาวแล้วบ่
แม่น
โอ้ เป็นหยังคือสองคนนี่มาเถียงกันตลอดเลยพี่น้องเอ้ย ทุกคนครับ FC
เอาบ่เป็นหยัง
แกล้งน้อง แกล้งน้องครับ เออ ลองเว้าใหม่ ลองเว้าใหม่
อ้ายแกล้งน้องตลอดเด้อ
เว้าใหม่ เว้าใหม่ โอเค
เอาเว้าใหม่อีกแล้ว
ชวนเชิญพี่น้องมาเที่ยว
อันนี้ก็ชวนเชิญพี่น้อง หรือว่าอ้ายเอื้อยน้องทางฝั่งลาว หรือว่าอยู่ลาว เพราะว่าจะมาเที่ยวอยู่เชียงราย หรือว่าเชียงรายเนาะ ก็มาเที่ยวได้ แล้วก็อากาศก็จะสดใสคืออยู่บ้านเฮานั่นแหละ อากาศเย็น อากาศหนาว แต่ว่ามาตอนนั้นเดือน 1 เดือน 2 เดือน 11 12
ปลายปี
ปลายปี บรรยากาศดี หรือว่าอากาศดีเนาะ ก็อยากให้อัน
ก็แค่ข้ามฝั่งไปทางฝั่งพุ้นแม่นบ่
ทางฝั่งลาว แม่น
มีสะพานเลยเด้ มิตรภาพที่เชียงราย
มีอยู่อันเชียงของ มีอยู่เชียงของ แล้วก็มีอยู่อันเชียงแสน เชียงแสนนี่เฮาต้องได้ขี่เฮือข้าม
อ่าฮะ เชียงแสนก็คือตรงสามเหลี่ยมทองคำ
แม่น แม่น สามเหลี่ยมทองคำ ไปเด้อ หรือว่ามาเด้อ
โอเค
มาทางฝั่งไทย
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เออ บ่ย้าน บ่ย้าน
บ่ย้าน
เพราะว่า
มาเที่ยวได้
คนไทยมีน้ำใจ
น้องนางมาตลอด
ปะ เฮาสิพาเดินชมบรรยากาศ พาน้องเดินชมบรรยากาศ ตรงนั้นก็จะวิว เห็นวิวสวยมาก
อ้าย
ฮะ
อันน้องกับอ้ายนี่แบบเถียงกันตลอดเลยเด้ ออกคลิปนี่ เป็นจังได๋ก็ปั่น บ่วงกับถ้วยเนาะ
ให้หยอกแหน่ จังคลายเครียด
ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว น้องก็ฮู้แล้วว่าอ้ายเว้าหยอก
<laughs>
เว้าหยอกน้องเด้
ก็เฮาเดินมาไกล
เนาะ
เฮามานำกัน เฮาก็อยากหยอกกัน มันเมื่อยเนาะ เฮาก็
เมื่อย
เฮ็ดให้น้องมีความสุขไปจังซั่นนะ
อันอ้าย น้องก็ได้กินยาแก้อักเสบเด้
เป็นหยัง
เพราะว่าย่างหลาย เดินหลายนะ
อ๋อ
บางทีย่างเนาะ ย่างคนไทยก็น่าจะฮู้เนาะ ย่างหลายแล้ว เมื่อคืนนี้น้อง
ย่างหลายก็คือเดินนั่นแหละ
เจ็บขา แม่น น้องย่าง 3 วัน 4 วัน คือย่างตลอด
ย่าง
ย่าง
เดินไกลตลอด
เดินไกล
พาน้องเดินไกลดีแหละ
แม่น เพิ่นบ่มีพักเลย อ้ายเพิ่นก็ โอ้ สุดยอด น้องก็บ่ยอมเด้ น้องก็ อ้ายเพิ่นย่างไว น้องก็ย่างไวเด้
ก็ต้องทำเวลาเด้
แม่น อ้ายย่างไว น้องก็ย่างไว เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดเวียก หรือว่าถ่ายคลิป หรือว่าเที่ยว เที่ยวทันเวลาเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีเวลาหลาย เฮาต้องแบบพยายาม
คือว่า มันเวลาจำกัด แล้วเฮาก็ต้องการเพื่อเวลาเดินทางด้วย
แม่นเพราะว่า
เนาะ รถติด รถติดหรือว่ารอรถไฟอย่างเงี้ยประมาณนี้
แม่น
คือกว่าเฮาจะเดินทางต้องใช้เวลาก็หลายนาทีเนาะครับเนาะ
เฮาจะไปทางใดนี่
พี้ ทางพี้
ทางนี้
ด้านนั้นก็เป็นสวนที่ทำกิจกรรมได้ มีงานมีหยังเขาก็จัดอยู่หั่น
โอ้ ไกลอยู่เด้ออ้าย
ไกลแล้วเนาะ น่าจะประมาณ 3 กิโล ที่เราเดินมาทีแรกอะ สะพานเขียว
กิโล
น่าจะ 3 กิโลแล้ว จากสะพานเขียวมานี่
กายติ
<laughs> กายบ่
กาย
เนาะ น่าจะกาย น่าจะกายแหละ
3 กิโลนี่กายได้อ้าย
น่าจะกายเนาะ มันเมื่อย
เพราะว่า แม่น
<laughs>
เมื่อย
อู้ สู้ๆ กว่าเราจะได้คลิปแต่ละคลิปนะครับผม อย่างนี้แหละ
กว่าเฮาสิได้คลิปแต่ละคลิป หรือว่าแต่ละภาพแต่ละอย่างเนาะ เฮาก็ต้องแบบเมื่อยแหน่จักหน่อย แล้วก็เฮาก็มีความสุขเด้อ้าย
แม่น
เฮามาเฮ็ดแบบซี้เฮามีความสุขเด้ มีความสุขแล้วก็คนเบิ่งก็มีความสุขเนาะ แต่บางคนนี่ก็แบบ โอ้
ไป
บ่มีหยังหลาย มีแต่
ย่างไป ฟ้าวย่าง
กันเพิ่นว่า
จะจ่มหลาย
จ่มหลาย เริ่มคลิปนี้มีแต่จ่มละอ้าย
ว้าว วิวสวยนั่นนี่ บ่ได้มาโดนทุกคนครับ ก็คือนานๆ ทีจะได้มา พอดีผ่านมาทางสวนลุมเนาะครับเนาะ ก็เลยคิดว่าพาน้องมาทางนี้ดีกว่า ชมบรรยากาศที่น้องบ่เคยเห็น ที่น้องไม่เคยมา น้องก็เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ทีวีใช่ไหม แม่นบ่
ฮะ
เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ทีวี
แม่น
พอมาเห็นแบบนี้ก็สวยงามเนาะ
น้องนางเริ่มเสียงบ่ออก
อ่ะ
เริ่มเว้าเสียงบ่ออกแล้ว
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากให้น้องนางบ้านนา สาวนางบ้านนา
สาวนางบ้านนา
เออ เว้ายากเนาะ ชื่อเจ้านี่
ก็อย่าลืมดูโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนางแหน่เด้อ เพราะว่า
เมื่อย โอ้ย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม น้องเมื่อยแล้ว เดี๋ยวให้น้องพัก นั่งพักอยู่หั่นละ พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม <laughs> เดินมาไกลมากนะครับผม สวัสดีครับ สบายดีเด้อทุกคนครับ เดี๋ยวพาน้องไปต่อนะครับ เดี๋ยวให้น้องพักก่อน